สนับสนุนโดย โรงพยาบาลเชียงใหม่ราม รับรองมาตรฐานคุณภาพระดับโลก โดย เจ ซี ไอ ประเทศสหรัฐอเมริกา โทร ศูนย์ ห้า สาม เก้า สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์
เจ็บหน้าอกรุนแรงเฉียบพลัน
เวลาทำงานหนัก ออกกำลังกายหนัก แน่นหน้าอก
หายใจหอบเหนื่อย
เหงื่อออก เป็นลม
หมดสติ ต้องรีบส่งโรงพยาบาลเชียงใหม่ราม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะหัวใจนะคะคืออวัยวะสำคัญของร่างกายแน่นอนว่าหากหัวใจนั้นเกิดความเสียหายอาจเป็นอันตรายถึงชีวิตค่ะซึ่งวันนี้นะคะรายการสาระสุขภาพกับโรงพยาบาลเชียงใหม่รามเรามีข้อมูลความรู้เกี่ยวกับโรคหัวใจซึ่งเป็นสาเหตุหลักของการเสียชีวิตของคนทั่วโลกรวมถึงในประเทศไทยด้วยค่ะวันนี้นะคะรายการสาระสุขภาพกับโรงพยาบาลเชียงใหม่รามเรามีข้อมูลเกี่ยวกับหลอดเลือดชีวิตหลอดเลือดหัวใจโดยทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจากโรงพยาบาลเชียงใหม่รามนั้นมานำเสนอแก่คุณผู้ชมค่ะซึ่งวันนี้นะคะรายการของเราจะมีอะไรน่าสนใจบ้างติดตามชมตัวอย่างรายการวันนี้ค่ะค่ะช่วงคุยกับหมอเชียงใหม่รามวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องหลอดเลือดชีวิตหลอดเลือดหัวใจค่ะและผู้ที่จะมาให้ข้อมูลกับเราในวันนี้นะคะคือนายแพทย์ภัทรพงศ์กีฬาแปงอายุรแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคหัวใจและหลอดเลือดสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณหมอคะวันนี้เราจะมาทำความรู้จักในเรื่องของหัวใจเพราะว่าวันนี้ชื่อตอนว่าหลอดเลือดชีวิตหลอดเลือดหัวใจอยากให้คุณหมอช่วยอธิบายในเรื่องของหัวใจเนี่ยว่าอวัยวะชิ้นนี้เนี่ยมีความสำคัญต่อชีวิตอย่างไรบ้างคะ
ครับอ่าหัวใจเนี่ยเป็นอวัยวะ เราใช้คำว่าสำคัญที่สุดของร่างกายนะครับเพราะว่าหัวใจเราเนี่ยเริ่มเต้นตั้งแต่เราอยู่ในท้องแม่เราละนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คือตั้งแต่ก่อนเราจะเกิดมาเนี่ยหัวใจเราก็เริ่มเต้นละนะครับ แล้วเราก็จะเต้นต่อไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเมื่อไหร่หัวใจหยุดเต้นเนี่ยเราก็คือเราเสียชีวิตนะครับ
เสียชีวิตค่ะ
ในนาทีหนึ่งเนี่ยหัวใจเราเต้นอยู่ หกสิบถึงหนึ่งร้อย ครั้งต่อนาทีนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยในเวลา หนึ่งชั่วโมงเนี่ยหัวใจเราเต้นเกินกว่า สี่พัน ครั้งนะครับต่อชั่วโมงในหนึ่งวันเนี่ยหัวใจเราเต้นเกิน หนึ่งแสน ครั้งแล้วก็เพราะฉะนั้นในเวลาหนึ่งปีเนี่ยหัวใจเราเต้นเนี่ยมากกว่า สามสิบหก ล้านครั้งอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าหัวใจเราทำงานหนักเหลือเกินนะครับเต้นอยู่ทุกนาทีนะครับทุกชั่วโมงทุกวันเป็นตลอดชีวิตเรานะครับก็คือเราใช้คำว่าสำคัญที่สุดละกันนะครับสำหรับสำหรับในร่างกายของเรา
ค่ะ สำคัญที่สุด ค่ะ
นะครับ
เรียกว่าเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งของร่างกายที่เราไม่สามารถละเลยการดูแลได้เลย
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะแล้วระบบการทำงานของหัวใจล่ะคะคุณหมอเป็นอย่างไรคะ
ครับผม ครับหัวใจคนเราเนี่ยจะประกอบด้วยเราใช้คำว่าแบ่งออกเป็นสี่ห้องนะครับคือหัวใจห้องข้างขวากับข้างซ้ายนะครับข้างขวามีสองห้องข้างซ้ายมีสองห้องนะครับหัวใจข้างขวาเนี่ยประกอบด้วยหัวใจห้องขวาบนนะครับขวาล่างซ้ายบนซ้ายล่างนะครับหัวใจห้องขวาบนเนี่ยจะรับเลือด
ค่ะ
ที่มาจากร่างกายในส่วนต่างๆของร่างกายนะครับแล้วก็นอกจากนั้นหัวใจห้องขวาบนยังเป็นแหล่งสร้างไฟฟ้านะครับเป็นตัวจุดกำเนิดการเต้นของหัวใจแต่ละครั้งของเรานะครับเลือดที่ไหลผ่านจากหัวใจห้องขวาบนเนี่ยจะลงสู่หัวใจห้องล่างขวานะครับเสร็จแล้วหัวใจห้องล่างขวาเนี่ยจะบีบเลือดนะครับเพื่อไปฟอกเราใช้คำว่าฟอกนะครับเพื่อไปแลกเปลี่ยนก๊าซนะครับให้เราได้ก๊าซที่มีออกซิเจนที่ปอดนะครับ
ค่ะ
เลือดดีที่ฟอกแล้วที่ปอดเนี่ยนะครับก็จะไหลกลับเข้าสู่หัวใจ ที่ห้องหัวใจห้องบนซ้ายนะครับส่งผ่านเลือดลงสู่หัวใจห้องล่างซ้ายหัวใจห้องล่างซ้ายของเราเนี่ยถือว่าเป็นหัวใจห้องที่สำคัญที่สุดนะครับเพราะทำหน้าที่สูบฉีดเลือดนะครับเหมือนตัวปั๊มนะครับเหมือนเครื่องปั๊มปั๊มเลือดเนี่ยออกไปเลี้ยงอวัยวะทั่วร่างกายนะครับทั้งส่วนบนสมองส่วนแขนขานะครับส่วนอวัยวะภายในไตตับแล้วก็จนกระทั่งทุกส่วนนะฮะที่ที่ที่ทำให้เรามีชีวิตอยู่ได้นะครับเพราะฉะนั้นหัวใจส่วนที่สำคัญที่สุดคือส่วนที่เป็นกล้ามเนื้อของหัวใจห้อง
อืม ค่ะ อืม
ล่างนะครับโดยเฉพาะล่างซ้ายรวมทั้งข้างขวาด้วยนะครับ
อืม ค่ะ พูดถึงถ้าหัวใจไม่แข็งแรง ร่างกายส่วนอื่นก็จะอ่อนแอตามไปด้วย อันนี้จริงไหมคะ
จริงครับเพราะว่าถ้าเมื่อไหร่เนี่ยตัวลูกสูบคือตัวหัวใจเนี่ยเราสูบชืดฉีดเลือดได้ไม่ดีพอเนี่ย
ค่ะ
อวัยวะต่างๆที่เป็นส่วนที่ทำงานของเราเนี่ยมันก็จะได้รับเลือดน้อยไปด้วยนะครับ
อืม
ถ้าเลือดไปที่สมองน้อยก็จะมีอาการอะไรล่ะครับมีอ่อนเพลีย
อ๋อ
มึนงงที่ไปเลี้ยงร่างกายเนี่ยลดลงก็จะทำให้รู้สึกเหมือนกันนะครับอ่อนแรงไม่มีแรงของแขนขา
ค่ะ
นะครับถ้าไปที่ ไตไม่ดีก็ทำให้ไตเสื่อมนะครับไปที่ไรส่วนลำไส้ส่วนย่อยอาหารไม่ดีก็ทำให้อืดแน่นท้องนะครับนอกจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าหัวใจเราปั๊มเลือดออกได้ไม่ดีเฉพาะหัวใจห้องล่างซ้ายเนี่ยจะทำให้เลือดที่ถูกฟอกแล้วที่ปอดเนี่ยคั่งอยู่ในปอดเกิดภาวะที่เรียกว่าน้ำท่วมปอดนะครับก็จะเกิดอาการเหนื่อยนอนราบไม่ได้หอบเหนื่อยเหนื่อยง่ายเดินนิดนึงเหนื่อยนะครับประมาณนี้นะครับ
อืม ค่ะ คุณหมอคะพูดถึงหัวใจ นอกจากหัวใจจะส่งเลือดไปเลี้ยงทั่วร่างกายแล้ว ตัวหัวใจเองก็ต้องการเลือดไปหล่อเลี้ยงด้วยใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ครับเหมือนอย่างที่เมื่อกี้พูดไปว่าหัวใจเราเหมือนลูกสูบนะครับก็นึกถึงลูกสูบรถยนต์ใช่ไหมครับดังนั้นลูกสูบเนี่ยก็ต้องมีท่อส่งน้ำมันใช่ไหมครับนั่นก็คือท่อหลอดเลือดนะครับบนผิวของหัวใจคนเราเนี่ยก็จะมีหลอดเลือดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
วางอยู่บนผิวของของของตัวกล้ามเนื้อหัวใจนะครับหลอดเลือดเนี่ยจะมีหลอดเลือดข้างขวาอยู่หนึ่งเส้นนะครับและหลอดเลือดข้างซ้ายเนี่ยอยู่สองเส้นใหญ่ๆนะครับในแต่ละเส้นเนี่ยก็จะส่งแขนงเล็กๆเนี่ยแทรกผ่านลงไปในกล้ามเนื้อหัวใจเพื่อทำให้หัวใจเนี่ยสามารถทำงานได้เป็นปกตินะครับถ้าหลอดเลือดหัวใจมีปัญหาเช่นตีบเช่นตันลูกสูบนะครับก็คือตัวกล้ามเนื้อหัวใจก็จะทำงานเนี่ย
ค่ะ อืม
แย่ลงไปนะครับหรือแสดงอาการออกมาเช่น แล้วแต่นะครับเจ็บหน้าอกหอบเหนื่อยเป็นต้นนะครับผม
อืม ค่ะ ทราบพูดถึงทราบระบบการทำงานของหัวใจเนี่ยค่อนข้างละเอียด เรามีปัจจัยเสี่ยงไหมคะที่ทำให้หัวใจเนี่ยเกิดโรค ไม่ว่าจะเป็นอายุครอบครัวหรืออะไรอย่างนี้มีไหมคะ
ครับแน่นอนครับก็
อืม
ที่เราทราบกันอยู่แล้วนะครับผมว่าอย่างแรกน่าจะเป็นเพศนะครับเพศก็คือเพศชายนะครับผู้ชายเนี่ยมีความเสี่ยงที่จะเกิดปัญหาของหลอดเลือดหัวใจตีบตันเนี่ยได้สูงกว่าเพศหญิง
อืม เออเพราะอะไรเพราะอะไรคะคุณหมอ
ปัจจัยเรื่องฮอร์โมนครับฮอร์โมนเพศชายนะครับจะจะส่งเสริมให้หลอดเลือดเนี่ยแก่เร็วกว่านะครับในขณะเดียวกันเนี่ยฮอร์โมนเพศหญิงนะครับก็จะเป็นตัวป้องกันนะครับเพราะฉะนั้นผู้หญิงนะครับที่ยัง
อืม อืม ค่ะ
เริ่มเข้าสู่วัยหมดประจำเดือนเนี่ยอันนี้ก็เรียกว่าก็เข้าเข้าเกณฑ์ละเข้าเกณฑ์แล้วว่า
อา อืมเข้าเกณฑ์มีความเสี่ยง
ว่ามีความเสี่ยงแล้วเพราะฉะนั้นผู้ชายเนี่ยผู้ชายอายุ
อ๋อ
เกิน สี่สิบห้า ปีนะครับถือว่ามีความเสี่ยงผู้หญิงวัยหมดประจำเดือนซึ่งแต่ละคนไม่ไม่เท่ากันเนี่ยนะครับก็จะเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดหลอดเลือดหัวใจตีบตัน
ค่ะ อืม ค่ะ อืมเพศก่อน
นะครับ
อืม
เพศนะครับแล้วก็อายุนะครับ
อายุอืม
หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีโรคประจำตัวนะครับโรคประจำตัวที่สำคัญที่ที่ทำให้เกิดโรคหลอดเลือดหัวใจตีบตันก็คือเบาหวาน
ค่ะ เบาหวาน
นะครับโดยเฉพาะเบาหวานที่ควบคุมได้ไม่ดีนะครับความดันโลหิตสูงนะครับพวกนี้ทำให้หลอดเลือดเนี่ยต้องรับแรงดัน
ค่ะ
เยอะๆตลอดเวลาหลอดเลือดจะเสื่อมเร็ว
อืม
นะครับอีกตัวที่สำคัญก็คือภาวะไขมันในเลือดสูงโดยเฉพาะตัวที่เรียกว่าคอเลสเตอรอลนะครับ
อ๋อ
คอเลสเตอรอลเนี่ยประกอบด้วยคอเลสเตอรอลชนิดที่ ไม่ดีนะครับตัวร้ายนะครับที่เรียกว่า
ค่ะ
แอล ดี แอล นะครับแล้วก็คอเลสเตอรอลชนิดดีที่เรียกว่า เอช ดี แอล กลุ่มคนที่เป็นหลอดเลือดหัวใจตีบตันเนี่ยจะพบว่ามักจะมีนะฮะหลอดเลือด ไขมันที่เรียกว่า แอล ดี แอล คือไขมันตัวร้ายเนี่ยสูงแล้วก็ไขมันตัวดีที่เรียกว่า เอช ดี แอล ต่ำนะครับ
อืม
นอกเหนือจากตัวโรคแล้วนะครับคือคนบางคนเนี่ยก็จะมีโรคอื่นร่วมเช่น
อืม
คนที่มีปัญหาหลอดเลือดอื่นๆเช่นคนไข้โรคหลอดเลือดสมอง โรคหลอดเลือดแขนขาตีบตันนะครับโรคหลอดเลือดโป่งพองกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงต่อการมีโรคหัวใจร่วมด้วยอยู่แล้วนะครับภาวะอื่นๆที่เป็นตัวส่งเสริมนะครับก็มีเช่นภาวะน้ำหนักตัวเกินนะครับหรือภาวะอ้วนนะครับแล้วนอกจากนั้นก็จะมีการขาดการออกกำลังกายนะครับ
อา อืม ค่ะ เกิน อืม
ภาวะเครียดนะครับอยู่ตลอดเวลาเนี่ยก็เหมือนเครียดตลอดเวลาเครียดสะสมเนี่ยนะครับก็ทำให้หัวใจต้องทำงานหนักอยู่ตลอดเวลาหลอดเลือดก็ต้องรับโหลดของของแรงดันอยู่ตลอดเวลาก็แก่เร็วขึ้นหลอดเลือดก็จะมีโอกาสตีบได้ง่ายขึ้นนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม แล้วประวัติของคนในครอบครัวล่ะคุณหมอเกี่ยวไหมคะ
อ๋อใช่ครับ
ค่ะ
เขาพบว่านะครับจากการศึกษาพบว่าถ้าเกิดเรามีญาติพี่น้องฝ่ายชายนะครับเช่นพ่อปู่ ลุงพี่ชายน้องชายเนี่ยนะครับเป็นโรคหัวใจหลอดเลือดหัวใจตีบตันหรือว่าเสียชีวิตกระทันหันตั้งแต่อายุน้อยกว่า
ค่ะ
ห้าสิบห้า นะครับหรือว่าญาติพี่น้องฝ่ายหญิงนะครับเช่นป้าเช่นแม่เช่นยาย
อืม อืม
นะครับเป็นโรคหัวใจเหมือนกันตั้งแต่น้อยกว่าอายุ หกสิบห้า
ค่ะ
อันนี้ถือว่าเป็นปัจจัยเสี่ยงสำคัญชนิดหนึ่งเหมือนกันนะครับก็ถือว่าเป็นพันธุกรรมที่เพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดหลอดเลือดหัวใจตีบในตัวเราด้วยนะครับ
อา อืม อืม ค่ะ แล้วมีอาการแบบไหนที่เป็นสัญญาณหรือว่าบ่งบอกว่า เฮ้ย หัวใจเราเริ่มมีปัญหาคะคุณหมอ
ครับเวลา หลอดเลือดหัวใจตีบเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้เลือดไปเลี้ยงกล้ามหัวใจได้น้อยนะครับ
อืม
กล้ามเนื้อหัวใจเนี่ยเวลาได้รับเลือดน้อยเนี่ยมันจะส่งสัญญาณเตือนเรานะครับก็คือเหมือนร้องเตือนนะครับว่าเอ๊ะฉันได้รับเลือดไม่เพียงพอนะครับคนไข้นะครับหรือคนที่มีหลอดเลือดหัวใจตีบตันเนี่ยก็จะมักมีอาการนะครับอึดอัดแน่นนะครับเขายังบรรยายว่ามีอึดอัดคับเหมือนใครเอาอะไรมันหนักๆมา
ค่ะ อืม ทับอกอืมค่ะ
มาทับนะครับหรือว่ามารัดตรงหน้าอกนะครับบางคนอาการแน่นเนี่ยก็จะร้าวไปที่ไหล่
อืม
ร้าวขึ้นกรามสองข้างนะครับบางคนก็ร้าวลงแขนนะครับอาการมักจะเริ่มแรกด้วยการมีอาการแน่นเนี่ยตอนเวลาออกแรงคือออกแรงหน่อยหัวใจก็ได้รับเลือดไม่พอก็แน่นนะถ้าเป็นเยอะขึ้นเรื่อยๆเนี่ยออกแรงนิดเดียวก็จะแน่นบางคนบอกแปรงฟันก็แน่นอาบน้ำเย็นเจอน้ำเย็นหน่อยแน่นนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็ ในที่สุดก็อยู่เฉยๆก็แน่นแล้วครับขยับตัวนิดนึงก็เหนื่อย
อา อ๋อ นี่คือเรียกว่าเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าหัวใจมีปัญหาแน่นอนอ๋อ
นะครับ ครับผม
แล้วถ้าเกิดพอเราทราบว่า เอ่อ เรา หัวใจเรามีปัญหา เราควรทำอย่างไรเป็นอันดับแรกคะ
จริงๆแล้วถ้ามีอาการที่ชวนสงสัยนะครับ เราแนะนำว่าควรจะไปพบแพทย์นะครับในที่ที่
อืมตรวจก่อนเลยใช่ไหมอืม
แน่นอนครับเพราะว่าอย่าเดาเองเลยนะครับเพราะว่าบางทีเดา
ค่ะ
เดาผิดขึ้นมาการวินิจฉัยไม่ถูกต้องเนี่ยผมว่ามันเป็นอันตรายมากกว่าและการที่ไปตรวจที่โรงพยาบาลเนี่ยมีเครื่องมือที่เราจะสามารถตรวจเช็คให้แน่นอนนะครับว่าเป็นหลอดเลือดหัวใจตีบตันหรือเปล่านะครับตั้งแต่การทำคลื่นไฟฟ้าหัวใจนะครับการทำตรวจหัวใจด้วยคลื่นสะท้อนความถี่สูงนะครับการเดินสายพานตรวจนะครับ
อืม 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 ค่ะ
ในการทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์นะครับหรือในรายที่จำเป็นก็ต้องไปถึงการฉีดสีดูหลอดเลือดหัวใจเพราะฉะนั้นมีอาการที่ชวนสงสัยเนี่ยผมแนะนำว่าควรจะไปโรงพยาบาลนะครับที่ที่มีแพทย์อายุรแพทย์โรคหัวใจตรวจเป็นผมว่ามันจะปลอดภัยที่สุดละนะครับผม
อืม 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 ค่ะ ค่ะ ช่วงนี้นะคะเราได้ทราบถึงความสำคัญของหัวใจกันแล้ว ช่วงหน้าค่ะเราจะมาพูดคุยกันต่อถึงเทคโนโลยีการรักษาเกี่ยวกับโรคหัวใจของโรงพยาบาลเชียงใหม่ราม พักสักครู่ค่ะ
สนับสนุนโดย โรงพยาบาลเชียงใหม่ราม รับรองมาตรฐานคุณภาพระดับโลก โดย เจ ซี ไอ ประเทศสหรัฐอเมริกา โทร ศูนย์ ห้า สาม เก้า สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์
ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย อาจทำให้หลายคนไม่สบาย หากท่านต้องเข้าพบคุณหมอ ก็อยากให้ท่านเลือกโรงพยาบาลที่ได้รับมาตรฐาน ซึ่งตอนนี้โรงพยาบาลเชียงใหม่ราม ได้รับการรับรองมาตรฐานการรักษาพยาบาลในระดับสากล จากมาตรฐาน เจ ซี ไอ ของประเทศสหรัฐอเมริกา โดยเป็นที่ยอมรับของชาวต่างชาติ แถมยังเป็นโรงพยาบาลแห่งแรกของภาคเหนือที่ได้รับการรับรอง ก็มั่นใจได้เลยว่า คุณจะได้รับการบริการและการรักษาพยาบาลที่มาตรฐานระดับสากลจากโรงพยาบาลใกล้บ้านท่าน นั่นก็คือโรงพยาบาลเชียงใหม่ราม
หนึ่งนาทีเพื่อสุขภาพวันนี้เรามีเคล็ดลับที่ดีเพื่อสุขภาพหัวใจ ดูแลตัวเองจากโรคที่เป็นภัยเงียบ เช่นความดันโลหิตสูง เบาหวาน ไขมันในเลือดสูง ควบคุมระดับความดันโลหิต น้ำตาล และไขมันในเลือดให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ ควบคุมน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ ในคนที่ไม่เคยออกกำลังกายในช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนแรก แนะนำให้เริ่มจากเดินครึ่งชั่วโมง เมื่อร่างกายเริ่มคุ้นกับการออกกำลังกายแล้วอาจจะเดินหรือวิ่งให้มากขึ้นได้ การออกกำลังกายเป็นวิธีการเพิ่ม เอช ดี แอล ซึ่งเป็นไขมันชนิดดี และลดไขมัน แอล ดี แอล ซึ่งเป็นไขมันชนิดร้ายได้ดีที่สุด รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ได้แก่อาหารที่มีเส้นใยสูง ไขมันต่ำ เลิกสูบบุหรี่ เพราะบุหรี่เป็นต้นเหตุสำคัญของโรคหัวใจ ในคนที่สูบบุหรี่จะมีไขมัน เอช ดี แอล ต่ำลง พบว่าการหยุดสูบบุหรี่จะทำให้ลดปัจจัยเสี่ยงของโรคหัวใจลงครึ่งหนึ่งภายในหนึ่งปีค่ะ และเมื่อหยุดเกิน ห้า ปี ถือว่าปัจจัยเสี่ยงกลับมาสู่ภาวะปกติ
สนับสนุนโดย โรงพยาบาลเชียงใหม่ราม รับรองมาตรฐานคุณภาพระดับโลก โดย เจ ซี ไอ ประเทศสหรัฐอเมริกา โทร ศูนย์ ห้า สาม เก้า สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์
ค่ะ เข้าสู่ช่วง Healthy in Trend นะคะ ซึ่งช่วงนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องเทคโนโลยีการรักษาของโรงพยาบาลเชียงใหม่รามค่ะ และตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ห้อง Cath Lab หรือว่าห้องสวนหัวใจนะคะ ซึ่งคุณหมอเนี่ยพามาดูในเรื่องของว่าวิธีการสวนหัวใจ เพราะวันนี้เนี่ยเรื่องราวที่เราพูดคุยกันเป็นเรื่องของหลอดเลือดชีวิต หลอดเลือดหัวใจค่ะ คุณหมอคะ เครื่องที่อยู่ทางด้านหลังนี่คือเป็นเครื่องที่รักษาโรคหัวใจได้ด้วย
อ๋อใช่ครับคือเครื่องนี้เราเรียกว่า
ค่ะ
Cath Lab เนี่ยเป็นเป็นห้องที่เราจะนำคนไข้เนี่ยที่เป็นโรคหัวใจมานะครับแล้วเราต้องการที่ที่จะรู้ว่าหลอดเลือดหัวใจเส้นไหนเนี่ยที่ตีบหรือตันอยู่นะครับเราก็จะ นำคนไข้เนี่ยเข้ามาในห้องนี้นะครับคนไข้นอนบนเตียงที่อยู่ด้านหลัง
ค่ะ
นะครับเสร็จแล้วเราก็ ใช้ยาชานะครับเราแยกฉีดยาชานะในตำแหน่งที่เราจะสอดสายเข้าไปตรวจนะครับนะเราก็จะอาจจะเป็นหลอดเลือดที่ข้อมือนะครับข้างใดข้างหนึ่งหรือหลอดเลือดที่ขาหนีบนะครับขึ้นอยู่กับว่ารายไหนจะทำง่ายทำยากนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
เสร็จแล้วเนี่ยเราจะสอดสายเล็กๆนะครับที่เรียกว่าใส่สายสวนนะครับสายเล็กๆเนี่ยจะสอดผ่านข้อมือหรือขาหนีบเข้าไปจนกระทั่งปลายสายเนี่ยเข้าไปอยู่ใน ปากทางของหลอดเลือดนะครับแล้วเราก็ฉีดสิ่งที่เรียกว่าสีนะครับสีคือสารทึบรังสีนะครับฉีดเข้าไปในปริมาณน้อยๆในหลอดเลือดแต่ละเส้น
ค่ะ
แล้วเราก็ดูในจอจอมอนิเตอร์นะครับในบนบนจอที่เราเห็นนะครับเครื่องเอ็กซเรย์ก็จะตรวจดูว่า มีหลอดเลือดตำแหน่งไหนเส้นไหนที่มีการตีบตันอยู่นะครับผมก็คนไข้เนี่ยไม่ได้ไม่ใช่การดมยาสลบไม่ใช่การผ่าตัดนะครับแค่ฉีดยาชาและสอดสายเข้าไปแค่นั้นเองแล้วก็การฉีดสีเนี่ยนอกจากฉีดสีเสร็จนะครับถ้าเกิดจะว่ามีหลอดเลือดหัวใจตีบตันที่เหมาะสมนะครับเราก็สามารถที่จะเปิดหลอดเลือดเนี่ย
อืม อืม
ที่กำลังตีบหรือตันอยู่นั้นได้เลยนะครับโดยไม่จำเป็นที่จะต้องไปผ่าตัดนะครับ
อืม อืม ค่ะ วิธีการรักษาโรคหัวใจเนาะมันก็จะมีหลายอย่างด้วยกันที่เคยได้ยินมาก็คือวิธีสวนหัวใจ วิธีบอลลูนขยายหลอดเลือดหัวใจ เป็นอย่างไรคะคุณหมอ
ก็การสวนคือสิ่งที่เราทำเนี่ยนะครับจำคำว่าสวนนี่คือใส่สายสวนย้อนทางเข้าไปในหลอดเลือดแดงนะครับเพื่อให้ไปฉีดสีให้เห็นหลอดเลือดนะครับที่เลี้ยงหัวใจอยู่นะครับการทำบอลลูนเนี่ยก็เป็นขั้นตอนนะครับหลังจากการฉีดสีนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
ด้วยสายที่เราใส่อยู่ในตัวแล้วเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะร้อยนะครับเส้นลวดเส้นเล็กๆนะครับซึ่งมีขนาดเล็กกว่าเส้นผมของเราอีกนะครับร้อยผ่านตำแหน่งที่ตีบหรือตันเข้าไปให้ได้ก่อนนะครับเสร็จแล้วเราก็จะนำเอาบอลลูนนะครับบอลลูนนี่ก็คือสายยางนะครับที่ตรงปลายเนี่ยมีลักษณะคล้ายๆบอลลูนนะครับเหมือนลูกโป่งทรงกระบอกนะครับ
อืม ค่ะ อืม อืม
เราใช้เอ็กซเรย์ในการในการดูว่าตำแหน่งปลายบอลลูนเนี่ยเราอยู่ในตำแหน่งที่ตีบหรือยังนะครับเราใช้แรงดันดันบอลลูนออกบอลลูนก็จะกางเปิดหลอดเลือดเนี่ยที่ตีบเนี่ยให้เปิดออกได้นะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยอาจจะเคยได้ยินมาว่ามีการใส่
ค่ะ อืม อืม
stent นะครับหรือขดลวดนะครับนั่นก็คืออุปกรณ์ที่เป็นโลหะนะครับหรือในปัจจุบันเนี่ยมีทั้งชนิดที่ไม่ใช่โลหะก็มีมีวัสดุสังเคราะห์นะครับที่สลายตัวได้เนี่ยซึ่งมีลักษณะคล้าย
ค่ะสเตนต์อืม ค่ะ
ท่อนะครับคล้ายท่อกลวงเนี่ยนะครับเสร็จแล้วใส่เข้าไปด้วยโดยโดยการกำหนดตำแหน่งนะครับด้วยเอ็กซเรย์แล้วก็ใช้แรงดันของบอลลูนเนี่ยกางเอาสิ่งที่เรียกว่า stent นะครับคือขดลวดหรือหรือหลอดค้ำเนี่ยนะครับเพื่อทำให้หลอดเลือดที่ตีบอยู่เนี่ยเปิดแล้วก็คงอยู่แบบนั้นเนี่ยไปตลอดนะครับนี่ก็เป็น
อืม
สิ่งที่ทำในห้องนี้นะครับสวนหัวใจทำบอลลูนใส่ขดลวดหรือใส่
อ๋อ ผ่าตัดบายพาสเหรอคะ
บายพาสนี่เป็นอีกกรณีหนึ่งเลยนะครับบายพาสเนี่ยในรายที่
อ๋อ
หลอดเลือดหัวใจเนี่ยตีบเยอะจริงๆนะครับตีบมากมายหลายตำแหน่งมากหรือห
อืม
ตำแหน่งรอยตีบเนี่ยไม่เหมาะสมกับการทำบอลลูนเนี่ย
ค่ะ
คนไข้กลุ่มหนึ่งเนี่ยก็จะควรจะต้องได้รับการบายพาสบายพาสนี่ต่างจากการการการทำบอลลูนนะครับก็คือการบายพาสเนี่ยต้องดมยาสลบนะครับต้องหนึ่งต้องดมยาสลบสองต้องเป็นการผ่าตัดใหญ่นะหรือค่อนข้างใหญ่นะครับมีรอยผ่าที่ตรงกลางหน้าอกนะครับหรือที่ตรงสีข้างนะครับแล้วก็การทำบายพาสเนี่ยเราไม่ได้เปิดหลอดเลือดที่ตีบโดยตรงนะครับรอยตีบเนี่ยยังอยู่แต่ว่าคุณหมอผ่าตัดนะครับเขาจะนำเอาหลอดเลือดที่ตำแหน่งอื่นเช่นหลอดเลือดจากขาหลอดเลือดจากข้อมือนะครับหรือหลอดเลือดเขาเรียกว่าเก็บหลอดเลือดจากจากที่ผนังหน้าอกเนี่ยต่อข้ามรอยตีบไปเลยคือรอยตีบเนี่ยยังอยู่แต่ทำเส้นใหม่นะครับเหมือนทำตัดถนนบายพาสข้ามตำแหน่งที่ที่ตีบตันไปในเรียกบายพาสนะฮะก็เป็นการผ่าตัดที่ใหญ่ซึ่งอาจจะต่างจากการทำบอลลูนที่เป็นการใช้มีแผลของการเจาะเจาะรูหลอดเลือดเนี่ยแค่สองมิลลิเมตรนะครับผม
อ๋อ อืม อืม ค่ะ อืม อืม คุณหมอคะ แล้วทางโรงพยาบาลเชียงใหม่รามเจอเคสผู้ป่วยที่รุนแรงเป็นยังไงบ้างอะคะ
คือสำหรับคนไข้เนี่ยที่มีอาการสงสัยหลอดเลือดหัวใจตีบตันแล้วเข้ามาในห้องห้องสวนหัวใจเนี่ยนะครับและฉีดสีหลอดเลือดหัวใจเนี่ยผมว่าประมาณว่านะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือแปดในสิบรายเนี่ย
ค่ะ
เราทำบอลลูนได้บอลลูนได้ก็คือเจอรอยตีบเนี่ยใส่บอลลูนใส่ขดลวดหรือวัสดุค้ำยันเนี่ยนะครับเข้าไปเปิดหลอดเลือดได้โดยไม่ต้องผ่าตัดทำในกระบวนการเดียวกันได้เลยคือแปดในสิบรายเนี่ยทำกันได้อาจจะมีสักหนึ่งรายนะครับที่ที่จะต้องถูกส่งผ่าตัดเพราะหลอดเลือดเนี่ยเป็นเยอะนะครับหลอดเลือดตีบมากทำบอลลูนไม่ได้แล้วก็อาจจะมีสักหนึ่งรายที่อืมทำบอลลูนก็ไม่ได้ผ่าตัดก็ไม่ได้กลุ่มนี้ก็จะทานยานะครับผม
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม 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 อ๋อ นี่คือรุนแรง แล้วเคสที่พบบ่อยๆนะคะคุณหมอที่แบบเดี๋ยวก็มามาบ่อยๆจนรักษากันจนชินเลยสำหรับโรคหัวใจ
อย่าง ก็ก็ส่วนใหญ่นี่ถ้าเกิดคนไข้ที่มีอาการบ่อยๆนะครับมารุนแรงเข้ามาในห้องนี้ฉีดสีถ้าสมมุติว่าเจอรอยตีบแล้วเราแก้ไขได้นะครับ
อืม
คนไข้ก็น่าจะหายหรือกลับไปมีชีวิตเป็นคนปกติได้นะครับมีบางรายเหมือนกันที่มาคนละกรณีนะครับคือไม่ใช่แค่ตีบมาเดินเข้ามาตรวจที่โรงพยาบาลแต่มาแบบเจ็บหน้าอกเฉียบพลันรุนแรง
อืม ค่ะ อืม
ช็อกหมดสติหรือบางคนหัวใจหยุดเต้นอันนั้นเราก็เจออยู่
อืม อืม
บ้างเป็นระยะนะครับกลุ่มนี้ก็ต้องรีบทำการรักษาโดยเร่งด่วนนะครับกลุ่มนี้นี่คือต้องรีบมาโรงพยาบาลนะครับที่ห้องฉุกเฉินจะพาสก็คือทำคนไข้ลัดเข้ามาในห้องห้องศูนย์หัวใจเลยนะครับเราก็จะทำการเปิดหลอดเลือดฉุกเฉินนะครับในกรณีนั้นอาจจะต้องจำต้องการอุปกรณ์บางอย่างเพื่อช่วยชีวิตคนไข้ต้องใช้บางอย่างเข้าไปปั๊มเข้าไปช่วยพยุงความดัน
อืม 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 ค่ะ อืม
นะครับซึ่งก็ทำให้โอกาสรอดชีวิตเนี่ยแทนที่ถ้าไม่ทำอะไรเนี่ยโอกาสรอดชีวิตนี่แทบจะไม่มีเลยเนี่ย
อืม
ขณะที่ถ้าเกิดมาแบบทันเวลานะครับเข้ามาได้รับการเปิดหลอดเลือดในเวลาที่เหมาะสมนะครับก็อาจจะทำให้โอกาสรอดชีวิตเนี่ยเกิน
อืม
แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปได้นะครับ
อืมค่ะ งั้นแสดงว่าประโยชน์ของของเครื่อง Cath Lab นี่ก็สูงเลย แล้วก็มีที่โรงพยาบาลเชียงใหม่รามที่นี่ด้วยที่เดียวค่ะ
ครับผม ครับผม
วันนี้เราได้ทราบในเรื่องของระบบการทำงานของหัวใจ ได้ทราบถึงสัญญาณที่บ่งบอกว่าเรามีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคนี้ไหม ท้ายนี้อยากให้คุณหมอฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้าน ในเรื่องว่าการมีความเสี่ยงสัญญาณอะไรที่บ่งบอกแล้วควรจะรักษาควรจะป้องกันอย่างไรบ้างค่ะ
ครับอย่างที่บอกไปตอนต้นนะครับ สิ่งแรกคือเราควรจะมาพิจารณาตัวเองก่อนว่าเรามีปัจจัยเสี่ยงไหมนะครับเราเป็นเพศชายใช่ไหมครับเพศชายหรือเพศหญิงก็แล้วแต่อายุเริ่มมากได้ที่หรือยัง
อืม ค่ะ
นะครับ มีประวัติครอบครัวไหม
อืม
นะครับเป็นเบาหวานความดันไขมันในเลือดสูงหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
สูบบุหรี่ไหมอะไรที่สามารถป้องกันได้ป้องกันนะครับ เช่น เป็นเบาหวานความดันไขมันเนี่ยก็ก็คุมนะครับ ก็คือคุมให้ดีที่สุด
อืม
สูบบุหรี่หยุดสูบบุหรี่ทันทีนะครับปัจจัยเสี่ยงบางอย่างควบคุมไม่ได้เราก็อ่าไม่ไม่เป็นไร แต่อะไรที่สามารถป้องกันได้ชะลอได้เริ่มทำตั้งแต่วันนี้นะครับ ขาดการออกกำลังกายก็เริ่มออกกำลังกายคุมน้ำหนัก อันนี้ก็เป็นการป้องกันอยู่แล้ว และทีนี้ถ้าเกิดว่าเริ่มมีอาการที่ชวนสงสัยอย่างที่บรรยายไปแล้วนะครับว่า มีอาการเริ่มเอ๊ะทำไมทำอะไรหน่อย เดินขึ้นบันไดเดินไกลๆหน่อยไปที่จอดรถทำไมอึดอัดแน่นครับหน้าอก
อืม
หายใจหอบพวกนี้รีบมาตรวจที่โรงพยาบาล
ค่ะ
นะครับ การตรวจที่เร็วได้รับการวินิจฉัยที่ถูกต้องรวดเร็วเนี่ยก็จะนำไปสู่การรักษาที่เหมาะสม
อืม อืม
นะครับ แล้วก็ป้องกันภาวะแทรกซ้อน ซึ่งภาวะแทรกซ้อนบางครั้งเนี่ยอาจจะเป็นอันตรายได้ถ้าปล่อยไว้ช้า
อืม
นะครับ
ค่ะ และที่สำคัญก็คือมาตรวจที่โรงพยาบาลเชียงใหม่รามที่นี่เราบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วย
ใช่ครับก็ในรายที่ฉุกเฉินพร้อมใช้
พร้อมใช้ อืม
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ดวันต่อสัปดาห์
อ๋อ ค่ะเจ็ดไปต่อสัปดาห์
ครับผม
สาระสุขภาพกับโรงพยาบาลเชียงใหม่รามวันนี้นะคะ ต้องขอบพระคุณนะคะนายแพทย์ภัทรพงศ์กีฬาแปงอายุรแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคหัวใจและหลอดเลือดขอบพระคุณมากค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย โรงพยาบาลเชียงใหม่ราม รับรองมาตรฐานคุณภาพระดับโลก โดย เจ ซี ไอ ประเทศสหรัฐอเมริกา โทร ศูนย์ ห้า สาม เก้า สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์
ช่วงตอบปัญหาสุขภาพวันนี้นะคะ เรามีคำถามจากหน้าเพจ Facebook นะคะ ซึ่งมีคุณผู้ชมทางบ้านถามเข้ามาว่า เมื่อถึงกำหนดฉีดวัคซีนของลูกแต่ติดธุระด่วน จะมาก่อนหรือหลังดีคะ
ถ้าเกิดว่ามาตามที่กำหนดไม่ได้นะคะ ส่วนใหญ่เราแนะนำว่าควรจะมาหลังนัดดีกว่าค่ะ เพราะว่าในวัคซีนบางตัวเนี่ยเขาจะมีกำหนดว่าจะต้อง ฉีดห่างกันหนึ่งเดือนเป็นอย่างน้อยนะคะ ไม่ไม่ไม่ถี่กว่านั้น เพราะฉะนั้นการฉีดหลังนัดจะดีกว่าค่ะ
และคำถามที่สองนะคะ ถ้าลูกไม่สบาย แต่ถึงกำหนดรับวัคซีน จะสามารถฉีดวัคซีนได้ไหมคะ
ถ้าลูกไม่สบายนะคะ แล้วก็ถึงกำหนดรับวัคซีนเนี่ยก็แนะนำว่าควรจะพาลูกมาให้หมอตรวจดูก่อนว่าจะฉีดวัคซีนได้ไหม โดยทั่วไป ถ้าไม่ได้เจ็บป่วยรุนแรง หรือว่ามีไข้สูงมากเนี่ยก็พอรับวัคซีนได้ค่ะ ถ้าเป็นหวัดนิดๆหน่อยๆท้องเสียนิดหน่อย พวกนี้ก็อยู่ที่ว่าวัคซีนที่เราจะรับเนี่ยเป็นวัคซีนกลุ่มไหน ถ้าเกิดเด็กท้องเสียก็ไม่แนะนำให้วัคซีนในกลุ่มที่เป็นโรต้าหรือสำหรับเด็กท้องเสียหรือถ้าเด็กเป็นหวัดก็ยังไม่แนะนำให้ฉีดวัคซีนกลุ่มไข้หวัดใหญ่อะค่ะ ก็คือรอให้หายดีแล้วค่อยฉีดค่ะ
สนับสนุนโดย โรงพยาบาลเชียงใหม่ราม รับรองมาตรฐานคุณภาพระดับโลก โดย เจ ซี ไอ ประเทศสหรัฐอเมริกา โทร ศูนย์ ห้า สาม เก้า สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์
ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย อาจทำให้หลายคนไม่สบาย หากท่านต้องเข้าพบคุณหมอ ก็อยากให้ท่านเลือกโรงพยาบาลที่ได้รับมาตรฐาน ซึ่งตอนนี้โรงพยาบาลเชียงใหม่ราม ได้รับการรับรองมาตรฐานการรักษาพยาบาลในระดับสากล จากมาตรฐาน เจ ซี ไอ ของประเทศสหรัฐอเมริกา โดยเป็นที่ยอมรับของชาวต่างชาติ แถมยังเป็นโรงพยาบาลแห่งแรกของภาคเหนือที่ได้รับการรับรอง ก็มั่นใจได้เลยว่าคุณจะได้รับการบริการและการรักษาพยาบาลที่มาตรฐานระดับสากล จากโรงพยาบาลใกล้บ้านท่าน นั่นก็คือ โรงพยาบาลเชียงใหม่ราม
และทั้งหมดนี้นะคะก็คือข้อมูลความรู้ที่เป็นประโยชน์นะคะ ซึ่งรายการสาระสุขภาพกับโรงพยาบาลเชียงใหม่รามนั้นเต็มใจนำมาฝากคุณผู้ชมค่ะ และฝากทิ้งท้ายนะคะสำหรับผู้ที่มีอาการเจ็บป่วยฉุกเฉินนะคะ ก็สามารถโทรศัพท์เข้ามาได้ที่โรงพยาบาลเชียงใหม่ราม ศูนย์ ห้า สาม แปด เก้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เรามีทีมแพทย์และพยาบาลผู้เชี่ยวชาญ ไว้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงรับส่งถึงบ้านเลยนะคะ วันนี้ค่ะ รายการสาระสุขภาพกับโรงพยาบาลเชียงใหม่รามหมดเวลาลงแล้วนะคะ ด้วยข้อมูลความรู้ที่เป็นประโยชน์นะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากโรงพยาบาลเชียงใหม่ราม สวัสดีค่ะ